ซึ่งอายุ18เนี่ยไปเป็นสารณิกรปาจริยสาร อายุ18นะไม่มีผลงานเท่าไหร่ และเล่มแรกที่ทำออกมาก็ไม่ได้เรื่องเลยท่านก็ยังให้ทำต่อ คือเป็นคนยอมเปลืองตัวกับพวกเราคนหนุ่มสาวมากอันนี้ความเป็นครูได้ชัดและเมื่อเราเก่งกล้าสามารถนะฮะท่านก็จะพยายามที่จะทำให้เราเนี่ยห่างไกลออกไป ไม่ให้อยู่ใต้ฉายาท่านวิธีการหนึ่งที่ท่านทำก็คือการใช้วิธีถีบ นะ คือถ้าใครมาใกล้ท่านท่านถีบนะฮะ เพราะว่าท่านคงเห็นว่าต้นไม้นี่ถ้ามันอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้เล็กๆต้นกล้าถ้ามันอยู่ใต้ร่มเงาของต้นโพต้นไทรไม่มีวันโตนะ ท่านก็จะหาทางพยายามที่จะทำวิธีการต่างๆให้เขาไป
ต่อมานะครับความคิดมันก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามาถามตอนนี้แล้วผมก็กลับพบว่า ความคิดผมก็กลับไปคล้าย กับอาจารย์สุลักษณ์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เห็นว่าหลายๆอย่างที่อาจารย์สุลักษณ์พูดทำ แล้วก็คิดมาตลอดเนี่ยนับวันก็จะถูกมากขึ้นมากขึ้นนะครับผมก็คิด ไม่ค่อยตรงกับอาจารย์ไพศาลอยู่ตรงนี้ว่าผมกลับรู้สึกว่าอาจารย์สุลักษณ์มี อิทธิพลทางความคิดนะฮะ อย่างน้อยก็ต่อผมนี่นะครับและผมคิดว่าต่อสังคมไทยด้วย สูงนะฮะแต่ว่าปริมาณมันอาจจะไม่มากเหมือนเมื่อก่อนหมายความว่าปัญญาชน มีตลาดทางความคิดนะฮะหรือว่า มีทางเลือกทางความคิดเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ ตลาดทางความคิดนี่มันก็มีการแข่งขันมากขึ้นแต่ว่า ถ้าใช้ประสบการณ์ของผมใช้ความรู้ของผมแล้วก็การปฏิบัติของผมมา คิดเนี่ยผมมาคิดว่า คุณภาพของอาจารย์สุลักษณ์ในฐานะที่เป็นนักคิดเป็นปัญญาชนนั้นผมก็ยังคิดว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถูกต้องมากๆนะครับ เช่นเรื่องศาสนาเวลานี้ผมก็กลับมาสนใจเรื่องศาสนาอีกแล้วทั้งๆที่เมื่อก่อนผมปฏิเสธศาสนานะครับ แล้วก็เรื่องอารยธรรมเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประวัติศาสตร์เวลานี้ผมก็กลับมาสนใจมันมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วผมก็คิดว่าโลกมันจะอยู่ได้ด้วยก็อยู่ได้ด้วยธรรมะนะครับอยู่ได้ด้วยความเข้าใจที่มีต่ออารยธรรมต่อประวัติศาสตร์นะครับ ต่อประเพณีเนี่ยมากขึ้น
สังคมนะคะจำได้นะคะว่าปี 2537 นะคะ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้สนิทกับท่านอาจารย์สุลักษณ์มากท่านเองเป็นคนพูดเองนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้ามี การชุมนุมหรือว่าการรวมตัวของประชาชนที่ไหนขอให้ท่านได้ ไปสัมผัสด้วยนะคะช่วยเชิญท่านไปด้วยท่านเป็นคนที่พูดมาเองนะคะตอนนั้นเราก็ไม่นึกว่าคนอย่างท่านเนี่ย จะสามารถเดินทางไปถึงชนบทที่ห่างไกลนะคะเพื่อที่จะไปพูดคุยกับชาวบ้านนะคะครั้งแรกเนี่ยปี 2537 เนี่ยก็เชิญท่านไปที่เขื่อนปากมูล นะคะตอนนั้นเนี่ยพี่น้องชาวบ้านจากเขื่อนสิรินธรนะซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนั้นก็เพิ่งจะรวมตัวกันที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องในสิทธิของตัวเองก็ประมาณ500คนนะคะที่มาฟังท่านอาจารย์สุลักษณ์ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านพูดกับ ความรับรู้หรือความเข้าใจของชาวบ้านเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกันได้ไหม นะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็พบว่า ชาวบ้านเนี่ยสามารถจะรับฟังสิ่งที่ท่านอาจารย์พยายามถ่ายทอดให้ได้อย่างดีนะคะ หลังจากนั้นก็มีการก่อตั้งสมัชชาคนจนในปี 2538 คือปีถัดมานะคะซึ่งเป็นการรวมตัวของเครือข่ายคนยากจนจาก อาชีพต่างๆจำนวนมากมายนะคะถึง7เครือข่าย นะคะก็มีท่านอาจารย์สุรักษ์เนี่ยเป็นกำลังสำคัญอยู่ห่างๆนะคะแล้วท่านก็เริ่มใกล้ชิดเข้ามาเรื่อยๆนะคะนั้นในการชุมนุมทุกครั้งนะคะในการเคลื่อนไหวทุกครั้งของสมัชชาคนจนหรือของขบวนการพี่น้องในชนบทหรือขบวนการผู้ใช้แรงงานก็ตามนะคะท่านจะกำชับเสมอว่า ต้องบอกท่านนะคะว่ามีการชุมนุมต้องบอกท่านว่ามี การเรียกร้องของประชาชนที่จุดไหนจุดไหน นะคะแล้วพวกเราก็จะเชิญท่านไปทุกครั้งท่านก็จะอุตส่าห์นะคะเดินทางไปถึงทุกๆจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นจังหวัดต่างๆรวมกระทั่งถึงการชุมนุมที่แสนยากลำบากของชาวบ้านในกรุงเทพมหานคร แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราทำไม่ได้และท่านทำแทนก็คือท่านเป็น กระบอกเสียงของชาวบ้านหรือของคนยากคนจนในประเทศไทยในต่างประเทศนะคะ เรารู้จากชาวต่างประเทศว่า เวลาท่านเดินทางไปที่ไหนทั่วโลกนะคะที่มีการเชิญท่านไปปาฐกถาหรือว่า แสดงความ คิดเห็นนะคะท่านก็มักจะนำเอาการต่อสู้ของคนยากคนจนในประเทศไทยเนี่ยไปพูดถึงอยู่ ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้เรื่องท่อแก๊สนะคะของคนเมืองกาญการต่อสู้เรื่องบ้านกรูดบ่อนอกนะคะของชาวจังหวัดประจวบการต่อสู้ของสมัชชาคนจนการต่อสู้ของพี่น้องท่อแก๊สนะคะที่จะนะจังหวัดสงขลาของพี่น้องที่ต่อสู้เรื่องที่ดินนะคะที่ภาคเหนือที่ภาคใต้นะคะท่านจะนำเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ย ไปพูดในเวทีต่างประเทศจนกระทั่งเนี่ยเวลาพวกเราที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยเมื่อมีพันธมิตรชาวต่างประเทศเดินทางมาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงข้อมูลของพวกเราได้อย่างถูกต้องเราก็จะสงสัยว่าเอ๊ะเขาได้ข้อมูลนี้จากไหนนะคะก็ส่วนหนึ่งก็ได้จากที่ท่านอาจารย์สุรักษ์เนี่ยได้ช่วย นำไปพูดในสถานที่ต่างๆ
ข้อที่ผม อยากจะเรียนก็คือว่าผมค่อนข้างจะเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ย มันอยู่รอดปลอดภัยมาได้ทุกวันนี้ ก็ด้วยสันติประชาธรรม และไม่ใช่เป็นสันติประชาธรรมที่เพิ่งจะมีมาสมัยอาจารย์ป่วยที่ท่านใช้คำนี้ในบทความของท่าน แต่เป็นสันติประชาธรรมที่มันมีอยู่ในรากเหง้าทางสังคมไทยเป็นเวลานานแล้ว และอันที่จริงก็เป็นเรื่องที่ ควรจะนำมาสู่การถกเถียงด้วยว่า ขณะนี้เรากำลังจะ เลิกร้างจากแนวคิดสันติประชาธรรม เดินไปสู่แนวคิด จะเรียกว่าเป็นโลกาภิวัตน์หรือจะเรียกว่าเป็นการสยบยอมต่อมหาอำนาจก็ตาม
ผมกำลังพูดว่าในการสร้างสันติประชาธรรมขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า เราจะต้องสร้างหลักจริยะหรือความรู้สึกนึกคิดหรือมโนธรรมสำนึกของเราให้มัน ไปไกลกว่าความคิดแค่ เรารักทุกคนนะครับ เช่นผมกำลังจะบอกว่าเราต้องพัฒนาหลักจริยะ แบบที่เน้นการอยู่ร่วมกันเนี่ยให้ไปไกลถึงขั้นที่ว่า แม้กระทั่งถ้ามีคนมายืนอยู่ในหอประชุมเล็กแล้วประกาศต่อหน้าหอประชุมเล็กหรือท้องสนามหลวงว่าเขาต้องการแบ่งแยกดินแดนเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าคนแบบนี้ มีอยู่และให้เขาพูดได้นะครับ
พระ เมืองดาวน้อยสว่าง ส่อง ฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสง คงทอง ผ่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องนำจากดวง พายุฟ้า คลื่นคง คุ้ม เกิด หลัง ยาม แผ่นดิน ดาวศรัทธา ยังส่องแสง เรือง หัวใจ ทุก คนอยู่ นิวาย คอย ทุกยากกว่า ลำดิน คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดำเลือนลับละลาย ดาวยังไกล ศรัทธา เอ่ยฟ้า ดิน ดาวยังไกล อยู่จนฟ้า ดู พายุ ฟ้า คลื่นคม คุกคาม เตือนพลังงาม แผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเมืองคน ตรง หัวใจ ปลุกคนอยู่ วิวาย คอย ทุกยากขวางน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดดำเลือนลับละลาย ดาวยังไกล ศรัทธาเอ่ยฟ้า ดิน ใจ
ถ้าผมจะสรุปอย่างนี้นะครับ สรุปก่อน ในชีวิตผมเนี่ย ทั้งชีวิตเลยนะมีผู้ใหญ่สองคนนะ ที่ผมถือเป็นหลัก ใครเป็นหลักของผมเป็นหลักหรือเป็นที่พึ่งเป็นที่อะไรมีอยู่สองคนนะทั้งชีวิตจริงๆนะฮะ อันนี้ไม่พูดพ่อแม่ คืออาจารย์สุรักษ์กับ พี่เฉลิม นะครับคือผมสนิทกับพี่เฉลิมทองศรีพงศ์พี่เฉลิมก็สนิทกับอาจารย์สุรักษ์ก็จะมากันบ่อยมาฟังเรื่องนั้นเรื่องนี้เมื่อก่อนอาจารย์สุรักษ์เวลาพูดถึงท่านปรีดีอาจารย์ก็จะใช้คำว่าหลวงประดิษฐ์แล้วก็จะพูดด้วยความคิดทัศนะไปอีกทางหนึ่ง ไปทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ ที่อาจารย์ด็อกเตอร์ อาจารย์พี่ฝันว่าเนี่ยผมเห็นด้วยว่าที่อาจารย์สุรักษ์เปลี่ยนมากๆเลยนะก็คือว่าเปลี่ยน ท่าทีนะครับ พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็มาอุทิศชีวิตเลย นะเพื่อจะฟื้นฟูชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีของท่านปรีดีนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนที่ผมถือว่ายิ่งใหญ่มากและต้องเคารพ นะว่าอาจารย์เปลี่ยนได้ยังไงนะเพราะคือคนเดินอาจจะแค่เปลี่ยนความคิดเห็น นะเปลี่ยนทัศนะเท่านั้นแต่อาจารย์ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนความคิดเห็นทัศนะแต่อาจารย์พยายามทำและทำมาตั้ง ผมว่าในช่วง 20 ปีมานี้อาจารย์ทำเรื่องนี้เรื่องลักษณะที่เป็น เหมือนเป็นขุนน้ำขุนนาง ขุนน้ำขุนนางคือชอบเอ็ดชอบว่าแต่เอ็ดว่าเฉพาะลูกน้องนะ กับคนอื่นไม่นะกับลูกน้องนี่นะเนี่ยประชาพิภพคงอันนี้ก็เป็นข้ออ่อนแต่เป็นข้ออ่อนที่น่ารักเพราะว่าทำให้ลูกน้องนี่ดี ทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทำงานอย่างดีนะเนี่ยเป็นก็เรียกเป็นข้ออ่อน
นี่ <coughs> อันหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่า อาจารย์สุลักษณ์เนี่ย <coughs> อีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าอาจารย์สุลักษณ์ทำกิจกรรม ผมไม่รู้จะเรียกว่ายังไงนะไอ้กิจกรรมที่เราทำกันเนี่ยเราได้แบบอย่างได้อิทธิพลมาจากอาจารย์สุลักษณ์ การพูดการอภิปรายการถกเถียงกันเนี่ยได้มาจากอาจารย์สุลักษณ์ กิจกรรมเนี่ย <coughs> ผมไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องยกตัวอย่างอะไรข้างหน้าผมนี่เนาะ ผมเคยเห็นอาจารย์สุรักษ์ยึดสยามสมาคม นะมีนายพันศักดิ์มีใครต่อใครที่นั่งๆเนี่ยเรายึดมาวันนั้นผมจำคนแก่ๆผมใจหายเลยนะคนแก่ๆที่อยู่ทำงานที่นี่มาเนี่ยแล้วบางทีคนเราเนี่ยทำมาก็เหนื่อยก็เหนื่อยทำมาแบบไปมาจะคล้ายๆข้าราชการวันนั้นอาจารย์สุรักษ์ยกทีมมายึดเลยคุณ โค่นกรรมการชุดเก่าภาพนั้นประทับใจผมอาจารย์สุรักษ์ก็กล้าแล้วพญาอนุมานราชทนนั่งอยู่ นะมีอาจารย์สุกิจ ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยแล้วเราเป็นเด็กตัวลีบเลยอาจารย์สุรักษ์ยึดตรงนี้นะคุณ อวยพรอยู่อาจารย์สุรักษ์ก็อยู่นี่ผมพูดต่อหน้าไม่รู้ผิดถูกยังไงผมจำบรรยากาศวันนั้นได้เลยทุกคนเงอะงะทำอะไรไม่ถูกแล้วจะเลื่อนการประชุมไปอาจารย์สุรักษ์ลุกขึ้นยืนแล้วทำไมรีรออะไรกันอยู่ คนรุ่นใหม่เขาอยากจะทำงานประมาณนี้นะ พอลงเสียงอาจารย์สุรักษ์เข้าไปยึดเลยเมื่อยึดเข้าไปแล้วเนี่ยใช้คำว่ายึดผมอาจจะใช้คำแรงไปหน่อย นะเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยไม่รู้ที่นะเรียกผมใช้คำไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยเพราะ <coughs> พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะ
ต่อวงการ นักเรียนนิสิตนักศึกษาในขณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงมีเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยน ในขณะนี้เนี่ยสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยผมมองว่าท่านอาจารย์ส.ศิวรักษ์เนี่ยครับ ท่านก็เป็นครู นะครับแล้วก็เป็น คนธรรมดาครับ ที่เป็นปัญญาชนที่มีความก้าวหน้า แล้วก็ เพียงแต่ว่าจุดที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยคือท่านมีจุดยืนที่ชัดเจนอย่างที่หลายคนพูด
เป็นเพื่อนรุ่นแรกเลยนะ แล้วเขาเป็นเพื่อนที่มีคุณูปการกับผมมาก ผมไม่สามารถเป็นกวีก็เพราะมาพบอังคาร ผมรู้ว่าอังคารเนี่ยเขาเขียนกวีได้ผมเขียนไม่ได้ก็เลิกเป็นกวีมา ผมก็ว่าอวบตั้งอยู่ม.2 ครับ แล้วอวบเนี่ยเป็นคนทำลายชีวิตการเป็นจิตรกรของผม เพราะเวลาวาดเขียนผมให้มันเขียนแทนผมตลอดเวลาเลยแล้วผมเวลาผมแต่งกลอนผมแต่งกลอนแทนมันตลอด และตอนนี้มันไม่มีฝีมือแล้วมันต้องเขียนกับลูกครับลูกเขียนด้วยกันอวบอูแก้วไอ้อูกับอวบเขียนด้วยกัน หลาน
อาจารย์สุลักษณ์นั้นเป็นคนที่ สังคมไทย ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมด และอาจจะเป็นส่วนน้อย แต่เป็นคนที่สังคมส่วนน้อยนั้นได้ให้ความเคารพนับถือ มีความศรัทธาแล้วก็มีความ เชื่อมั่น ตลอดชีวิตอาจารย์สุลักษณ์นั้น เป็นนักต่อสู้ เป็นนักต่อสู้เพื่อคนส่วนน้อย และสิ่งที่ผมเคารพอาจารย์สุลักษณ์คือว่าเมื่อไหร่ผมติอาจารย์สุลักษณ์อาจารย์สุลักษณ์จะไม่เถียง ถ้าเผื่อท่านเห็นว่าผมคำติของผมนั้น หรือข้อสังเกตของผมนั้น มาจากจิตใจที่บริสุทธิ์และมาจากจิตใจที่ไม่มีอคติ สิ่งใดที่ท่านพูดมาเมื่อ 40-50 ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็พูดอย่างนั้น และสิ่งใดที่ทำมา 40-50 ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็ทำอย่างนั้น
เป็นผู้นำเอ่ยว่าฝ่ายธรรมะ ไว้คอยปะทะ ฝ่ายหิงสางเอ่ยคอยทวงทักด้วยอักสราง คอยพูดจาง ให้เตือนตน คอยปาทกเอ่ย เอ่ยว่าคอยปาทก ยกมูลเหตุ ให้พวกเปรต หยุดช่อชนเอ่ย คอยคัดค้านเอ่ยว่ามารปวงชนให้อยู่บน ความพอดี คอยทักท้วงเอ่ยด้วยห่วงใยเอ่ยว่าให้ชาวไทย รักศักดิ์ศรีเอ่ยคอยยืนหยัด คอยยืนหยัดกับป้องปัดทพีงแต่บางทีก็ต้องลี้ภัย เออ ขอกุศล ขอกุศล แห่งผลบุญเอ่ยว่าจงเกื้อหนุนเอ่ยบันดาลให้ อาจารย์สุลักษณ์อยู่เป็นหลักชัยละท่านอาจารย์สุลักษณ์อยู่เป็นหลักชัยละคู่แผ่นดินไทย ตราบนิ รันดร์
หกรอบนักสัตว์ล่วงประโชติช่วงอยู่เป็นหลัก สุลักษณ์ศิวรักษ์ปัญญาชนแห่งสยาม ดังองค์พระเจดีย์มีสันฐานอันเรืองรามหนักแน่นนับแผ่นคามคือฐานบัตรยังปัตภิน สั่งสมอุดมสรรพความรู้อยู่อาจินภูมิปราชญ์ทั้งศาสตร์ศิลป์สล่างทรงดุจองค์ระฆัง สี่มุมประชุมครบก็บรรจบเป็นบัลลังก์สั่งสมศึกษาประนังทั้งสืบสานและ สร้างสรรค์ คันไลเป็นคันลองคือปล้องไฉนอันเนืองอันนันลอนลอยวิลาวันอยู่กลมเกลียวเป็นเกลียวแกน ปลังปลีเป็นเปลวปราบรับดวงแก้วกระจ่างแดนภูมิธรรมอัน300,000ญานุภาพแห่งเจติยะ สืบสมัยให้ใจประจักษ์เป็นสุลักษณ์สุลักษณะสืบสมัยให้ใจประจักษ์เป็นสุลักษณ์สุลักษณะ ทั้งวิชาและจารณะ คือองค์ครูพึงสาธุการ คือองค์ครูพึงสาธุการ
มีคนเคยถามผมว่าเพลงที่ดีที่สุดที่คุณแต่งนั้นเพลงอะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงนี้ แล้วก็ถามผมต่อไปว่าตอนคุณแต่งคุณคิดถึงอะไร ผมคิดถึงพระพุทธเจ้าครับ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้ไปอยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู่คืนวันนั้นโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันพันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองร้อยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพลำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนแล้ววันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล ลงทางไปไม่เอาเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนแล้ววันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้